เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้ว 5-6 ปีแล้วแต่ยังติดอยู่ในใจเสมอนะคะยังจำเหตุการณ์นั้นได้ดีเลยวันนี้มีเรื่องอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่เป็น LGBTQ แล้วเกิดในครอบครัวที่เขาไม่เข้าใจค่ะและเป็นเรื่องที่อีฟอะพบเจอเองกับตัวย้อนให้ฟังนะคะเล่าไปถึงตอนสมัยที่อีฟอะยังเรียนต่ออยู่แล้วสมัยนั้นอะทำงานไปด้วยนะคะช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะอีฟจะไปขายของที่ตลาดมือสองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นตลาดแห่งใหญ่ละกันนะในกรุงเทพมหานครนี่แหละสมัยนั้นอ่ะพวกตุ๊กตาแมคโดนัลล์มือสองอ่ะกำลังฮิตมากและเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบรับเข้ามาขายปลีกอีกทีหนึ่งเคยนึกออกปะว่าตุ๊กตาแมคโดนัลล์ที่เขาเอาไว้แถมเวลาเขาซื้อชุดแม็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นแบบของมือสองญี่ปุ่นอ่ะก็คือไปรับเหมามาเป็นแบบเป็นลังเนาะแล้วก็เอามาแกะแล้วก็คัดเกรดอะค่ะแล้วก็ไปวางขายที่ตลาดช่วงนั้นก็จะขายแบบตัวละ35 3ตัว100 10ตัว300อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีคนมาซื้อเนี่ยเยอะมากนะคะบางทีก็จะเป็นแม่ค้าที่เขาไว้ขายในออนไลน์ทีนึงอะก็จะมาเหมาไปทีละเยอะๆแต่มันมีอยู่คนหนึ่งเป็นน้องแบบเด็กผู้ชายโดยเพศกำเนิดเป็นเด็กผู้ชายมากับคุณแม่นะคะน้องน่าจะอายุจากที่ดูน่าจะอายุราวๆประมาณป.1 ป.2 ยังเด็กๆอยู่แล้วคือเดินมากับคุณแม่เนาะคือน้องก็เล็งๆแล้วแผงของเรามันวางอยู่กับพื้นอย่างนี้นะแล้วน้องก็เห็นแล้วแบบเหมือนสนใจแล้วแม่บอกว่าให้เลือกมาอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ทีนี้น้องก็เลือกเลือกหยิบหยิบจับจับเนาะตามภาษาเด็กอะแล้วก็เห็นแล้วแหละว่าน้องอะเลือกมาเป็นตุ๊กตาไขลานเป็นรูปเจ้าหญิงแบบพอไขลานปุ๊บแล้วเราปล่อยเงี้ยมันก็จะแบบเดินได้ทีนี้ก็เห็นความผิดปกติแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยมีปฏิกิริยาก็คือว่าหยิบอย่างอื่นแล้วก็บอกลูกว่าลูกลองเอาอย่างอื่นดีกว่าไหมเนี่ยอย่าไปเล่นอันนั้นเลยอันนั้นมันเดี๋ยวพ่อว่าก็แบบเอ๊ะ เริ่มไม่ดีแล้วจากที่เราขายของอยู่แบบมาเลยจ้าตัวละ35 3ตัว500จะแบบเสียงดัง entertain ลูกค้าสุดแต่พอเจอ moment นั้นปุ๊บเราเริ่มแบบเอาแล้วเหตุการณ์เริ่มมาคุไหมวะคุณแม่ก็หยิบตุ๊กตาที่เป็นแบบว่าของผู้ชายอ่ะมันจะมีทั้งเป็นรถเป็นตัวสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้เนาะไอตัวเต่าในมาริโออ่ะที่มันทำขึ้นมาเป็นโมเดลอ่ะอันนี้ไหมลูกอันนี้ก็ดีนะหรือว่าจะเอาอันนี้แทนไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ดีโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยไปเลยซึ่งน้องอ่ะ react ของน้องคือนิ่งๆแล้วก้มหน้าแล้วก็แบบจับอีตุ๊กตาอันนั้นที่เป็นเจ้าหญิงอ่ะหยิบแล้วก็แบบดูออกว่าอยากได้อันนั้นและสักพักคุณพ่อน้องเดินผ่านมาแล้วคุณพ่อก็แบบไม่เอาเล่นอย่างนี้ไม่ได้ไม่เอานะไม่เล่นของผู้หญิงนะอันนั้นมันตุ๊กตาของผู้หญิงไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่อย่าไปให้เล่นอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาจะไปเอาตุ๊กตาได้ไงไม่เอาของผู้หญิงเล่นอะไรเงี้ยอีนี่ก็แบบ เริ่มเลยไม่รู้จะไปทางไหนไปต่อไม่ถูกกันคนเป็นแม่ค้าเนาะคุณแม่ก็แบบเอ้ยไปเอานั้นเลยเดี๋ยวพ่อว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า react ของน้องคือก้มหน้าแล้วแล้วก็แบบเหมือนจะร้องไห้แล้วอะแกในมุมมองของอีฟคือแบบอยากจะแอบเอาอันนั้นนะให้น้องไปเลยจังหวะพ่อแม่เผลอๆใจหนึ่งอะอยากจะแบบว่า โน้เอาไปเลยลูก พี่ให้นึกออกไหมเพราะว่า เอ็นดูน้องอะคือในมุมของอีฟนะคิดว่าเด็กอะเขายังไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยมันคือของเล่นผู้หญิงอันเนี้ยมันคือของเล่นผู้ชายแล้วทำไมถึงห้ามเล่นอีฟว่าเด็กยังไม่ได้แยกแยะได้ว่าทำไมจะต้องแยกทำไมถึงเล่นของผู้หญิงไม่ได้อะไรเงี้ยคือน้องเพิ่งจะแบบเด็กน้อยเอง7 ขวบ8 ขวบอะไรเงี้ยแล้วในวัยนั้นน่ะเขายังไม่รู้หรอกเรื่องแบบผู้ชายต้องชอบผู้หญิงผู้หญิงต้องชอบผู้ชายผู้ชายห้ามเล่นตุ๊กตานะเล่นแล้วเดี๋ยวเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดแล้วมันไม่ดียังไงอะไรเงี้ยอีว่าเด็กน้อยน่าจะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นซึ่งพอลองย้อนมองตัวอีฟเองนะอีฟเป็นเด็กผู้หญิงเนาะคือเกิดมาด้วยเพศสภาพผู้หญิงแต่ว่าเราอะเล่นของเล่นทุกอย่างเลยการ์ตูนนี่ดูทั้งอุลตร้าแมนดูทั้งกระบวนการ5สี7สีเจ้าขุนทองดูตุ๊กตาบาร์บี้เล่นอะไรไม่รู้ตุ๊กตากระดาษแต่งตัวหรือแบบรถถังตักดินคือเล่นทุกแบบต่อสู้เล่นกับผู้ชายเล่นได้พอเป็นผู้หญิงอะเล่นได้ไม่มีใครว่านะของอีฟอะไม่มีใครว่าแฮะว่าแบบโอ้ยอย่าไปเล่นแล้วบนโลดโผนเกินนี่ปีนต้นไม้นี่ฉ่ำเลยแต่พอเป็นเด็กผู้ชายปุ๊บถ้าลองอยากเล่นตุ๊กตาบาร์บี้โดนเพ่งเล็งมากกว่าอันนี้ต้องยอมรับจริงนะหรืออยากแบบเล่นตุ๊กตาเจ้าหญิงโดนว่าก็เลยคิดว่าน้องๆที่เขาเกิดมาในครอบครัวที่แบบไม่เข้าใจในเรื่องของเพศสภาพจริงๆน้องอาจจะยังไม่ได้ค้นพบตัวเองอะไรหรอกว่าเอ้ยฉันอยากเป็นผู้หญิงหรือแบบอะไรน้องอาจจะแบบอยู่ในช่วงพัฒนาการของเขาอะที่ยังอยากเรียนรู้ค้นหาตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแต่เราแบบปิดกั้นแล้วมันเกิดความรู้สึกเหมือนเป็นความผิดเป็นปมกลายเป็นสิ่งที่เราไปเบลมน้องว่าอย่าทำห้ามทำเป็นสิ่งผิดดุอะโดนดุก็เลยเรื่องของ mental health เนี่ยสำคัญเรื่องของเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่เป็น homophobia คือไม่ชอบหรือ anti LGBTQ อะไรเงี้ยเขาจะมี mental health ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอย่างเรื่องการเลือกของเล่นเนี่ยเขายังไม่มีสิทธิ์เลือกเลยสุดท้ายน้องคนนั้นคือนั่งก้มหน้าแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยเพราะจะเอาตัวอื่นที่แม่ว่าให้เอาไปแทนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบตรงนั้นเขาไม่ได้อยากได้สุดน้องก็ไม่เอาอะไรเลยก็แบบส่ายหัวแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็แบบ ก็คือไม่เอาแล้วก็เดินจากเราไปนะคะตอนนั้นรู้สึกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้ว 5-6 ปีแล้วแต่ยังติดอยู่ในใจเสมอนะคะยังจำเหตุการณ์นั้นได้ดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆเรามีช่องทางตรงนี้เราอยากพูดอยากเป็นกระบอกเสียงเล็กๆหน่อยนะคะว่าปัจจุบันอะเราพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าไม่มีเพศกันไปแล้วเนาะก็เลยอยากจะรณรงค์อีกนิดนึงได้ไหมว่าของเล่นน่ะไม่อยากให้มีเพศอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่ามันมีหลากหลายประเภทนะของเล่นหลากหลายอย่างให้เขาได้ค้นหาตัวเองแบบเต็มที่ไปเลยเปิดอิสระให้เขาได้เลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปจำกัดเพศว่าของเล่นต้องเป็นอย่างนี้ของผู้หญิงอันนี้ต้องเป็นของผู้ชายอะไรเงี้ยเรื่องสีก็เหมือนกันใช่ไหมที่เขามีการรณรงค์กันมาแล้วถ้าใครมีประสบการณ์แบบนี้นะลองมาคอมเมนต์แชร์อีฟมาหน่อยค่ะ